เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย Yamaha Finn หนึ่งร้อยสิบห้า ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับลูกค้า คันนี้คือรถบ้านเดิมๆ พร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะฮะ ชุดสีเดิมนะครับผมเป็นสีฟ้าพาสเทลสวยๆ แบบนี้เลยนะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม คอนโซลยังดำๆเงาๆอยู่เลยนะฮะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะ ใหม่สุดๆเลย เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะ เครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลยนะครับ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะ รถสวยๆ อย่าให้พลาดนะฮะ เลขไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะ ใครที่กำลังหารถขับขี่ใช้งานนะฮะ ประหยัดน้ำมันก็คือต้องเจ้าคันนี้เท่านั้นเลยนะครับผม อ่ารถแทบไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะครับ รถเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลย สภาพคือใหม่สุดๆไปเลยนะฮะ อ่า ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เจ้าคันนี้เลขไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นครับลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่ สองพันสามร้อย โลเท่านั้นครับ โอ้โห เลขไมล์คือน้อยมากๆเลยนะ เรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ โอ้โห สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องครับผม เครื่องเงียบๆ แน่นๆเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม อย่าให้พลาดนะกับราคาที่ผมจะขายนะฮะ เจ้าคันนี้คุ้มสุดๆไปเลยนะ เจ้าคันนี้นะครับผมผมขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับลูกค้านะ คันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ